เรื่องนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆค่ะ เพราะว่าทางด้านของผู้กำกับชื่อดังนะคะ อาสาเหมารถทัวร์2คัน พาพี่น้องชาวร้อยเอ็ดศรีสะเกษกลับบ้านช่วงสงกรานต์แบบฟรีๆเลยค่ะแน่นอนค่ะว่าใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนต่างจังหวัดเนี่ยที่เข้ามาทำงานอยู่ในกรุงเทพเขาก็อยากจะเดินทางกลับบ้านอยากไปพักผ่อนอยากไปเจอครอบครัว เพื่อใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในช่วงวันหยุดนะคะ แล้วแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้กลับบ้านเนี่ยสบายคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยมีงานบางทีจองตั๋วไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่เมื่อทุกคนหยุดยาวพร้อมกันแน่นอนค่ะว่าความต้องการในการเดินทางมันก็เป็นทวีคูณขึ้นมา จนส่งผลให้การเดินทางเนี่ยไม่เพียงพอ ล่าสุดทางด้านของต้องเตธิติศรีนวลผู้กำกับแล้วก็นักแสดงหนังสัปเหร่อค่ะมีการออกมาเหมือนโพสต์ภาพรถทัวร์แล้วก็ประกาศเหมารถทัวร์2คันให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดแล้วก็ศรีสะเกษกลับบ้านแบบฟรีๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะมีการระบุผ่านทาง Facebook กันนะคะบอกว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะกลับบ้านเฮาแต่บ่มีรถกลับเลยครับวันที่ 11 เวลา 17 นาฬิกากทมฟิวเจอร์รังสิตถึง101บขส.101ก็คือ1วันก็จะเป็นวันที่ 11 อีกวันนึงจะเป็น 12 ค่ะเวลา 17 นาฬิกากทมฟิวเจอร์รังสิตศรีสะเกษที่ไปลงที่บขส.ศรีสะเกษฟรีด้วยครับพี่น้องบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วยครับติดต่อขึ้นรถได้ที่ไลน์น้องอังนะคะแต่แน่นอนค่ะว่าเมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปเนี่ยหลายๆคนก็สนใจแล้วหลายๆคนก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยนะคะมีแฟนๆเข้ามาชื่นชมความใจดีความมีน้ำใจเป็นจำนวนมากแล้วก็คอมเมนต์บางส่วนค่ะบอกว่าน่ารักมากจริงค่ะเหมือนรถพระป่าสุดยอดเลยค่ะชื่นชมในน้ำใจมากๆเลยคนกลับบ้านก็คงชื่นใจไปตามๆกันขอให้สิ่งดีๆการทำความดีแบบนี้กลับคืนสู่ผู้ที่กระทำความดีเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะแต่เรื่องนี้หลายๆคนสนใจโอ้โหด้วยความที่รถมันมีที่นั่งจำกัดแล้วมันมีแค่2คันต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยรถเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางด้านต้องเตก็ออกมาอัปเดตบอกว่ารถเต็มแล้วนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยครับก็เข้าใจคุณผู้ชมค่ะด้วยความที่รถมีจำกัดเขาก็ไม่สามารถแบบขนทุกคนที่อยากจะกลับบ้านไปได้นะคะก็เลือกเป็นบุคคลที่ใครจองทันก็คือสามารถได้กลับบ้านไปเอาเป็นว่าช่วงเทศกาลแบบนี้ค่ะรถมันหายากลำบากมากจริงๆใครจะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ